สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับการพยากรณ์อากาศในวันที่ 1 ตุลาคม ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงเช้า สำหรับปัจจัยที่มีผลต่อสภาพอากาศในวันนี้มีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนลง พยากรณ์อากาศวันที่ 1 ตุลาช่วงเช้าคาดว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากทางด้านตะวันตกของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่อาจเกิดขึ้นในระยะนี้ไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่กับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่ายสำหรับช่วงเช้าก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน